สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Small Letter Code นะฮะ วันนี้ผมมีข้าวของชิ้นหนึ่งที่มันใช้งานดีมากแล้วก็จะมาบอกต่อเพื่อนๆกันนะฮะสำหรับของชิ้นนี้ก็จะเป็นเจ้านี่ นะครับ เจ้าครีมกันแดด นะฮะ ครีมกันแดดอันนี้เป็นของแบรนด์ BREA ตอนแรกผมผมอ่านชื่อก็ไม่ออกนะครับ เพิ่งมาเห็นว่าเออชื่อแบรนด์ก็ชื่อ BREA ไอ้ของชิ้นเนี้ยผมที่ผมมีโอกาสใช้งานทีแรกเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเองนะฮะแต่เป็นของสมนาคุณ BREA เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือของพวกกลุ่มโรงพยาบาลพญาไทคือก่อนหน้านี้เคย contact งานกับทางโรงพยาบาลพญาไทนะครับในช่วงวันปีใหม่เนี่ยก็จะเอาพวกที่เป็นของ gift set พวกนี้เอามาสวัสดีปีใหม่ก็เลยลองเอากันแดดเอามาใช้งานดูพบว่ามันใช้งานโคตรดีเลยนะฮะ ไอ้คำว่าโคตรดีของผมเนี่ยคือเนื่องจากผมผิวผมเป็นคนแพ้ง่ายนะฮะแล้วก็จะเป็นคนที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์บ่อยนะครับเพราะนั้นมันก็จะโดนแดดเป็นประจำนะครับเพราะนั้นมันเลยจำเป็นจะต้องหาพวกครีมกันแดดเอามาใช้งานไม่งั้นหน้ามันจะไหม้ นะฮะก่อนหน้านี้ได้ใช้งานพวกครีมกันแดดอยู่หลายยี่ห้อนะฮะแล้วพบว่ามันปัญหาอย่างนึงก็คือมันอุดตันรูขุมขนแล้วมันเป็นสิวนะฮะนี่คือปัญหาที่เจอเจอประจำเลยหน้าก็จะเป็นเห่อเป็นสิวแล้วก็ค่อนข้างจะแพ้ง่ายนะครับก็เลยมองหาครีมกันแดดลองใช้งานมามาหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับสุดท้ายคือมาจบที่ตัวเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ได้เกิดกับแค่ผมคนเดียวนะฮะผมลองถามพวกเพื่อนที่ร่วมงานนะครับแล้วก็แฟนของผมนะซึ่งเขาได้นำเจ้าเนี่ยเอาไปใช้งานเนี่ยก็พบว่าเอ้ยมันมันดีจริง ตอนนั้นเนี่ยผมได้มานะขวดนึงใช้งานเกือบเกือบปีนะฮะใช้งานได้นานอยู่นะครับพอมันหมดปุ๊บเนี่ยผมก็ ลองหาดูว่ามันขายกันที่ไหน นะครับก็ไม่รู้ว่ามันขายที่ไหนนะฮะแต่พอเดาได้มันน่าจะขายที่โรงพยาบาลพญาไทนะไอเราก็ไม่อยากจะไปที่โรงพยาบาลนะเพราะมันมันไกลจากที่ผมอยู่มากนะครับมันเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาปีสองปีนะฮะก็พอดีมาเห็นในในพวกแอป Shopee แอป Lazada เขาทางแบรนด์เนี่ยเอาเนี้ยลงขายก็เลยรีบสั่งมาทันทีนะฮะวันนี้ของมาถึงแล้วนะครับก็เลยจะมา รีวิวให้เพื่อนเพื่อนรับชมกันนะฮะเป็นของที่ที่ผมว่าดีนะฮะอันนี้แต่อย่างที่บอกมันอาจจะขึ้นอยู่กับ เออหน้าแต่ละคนด้วยสำหรับราคาที่ซื้อมาเนี่ยผมสั่งมาแค่ครีมกันแดดนะฮะราคาตามใบเสร็จเนี่ยมันสี่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงนะครับเพราะว่าใน Shopee ใน Lazada จะมีโค้ดส่วนลดต่างๆได้มาที่ประมาณสักสามร้อย สามร้อยกว่าบาทอ่าแล้วที่สำคัญเนี่ยก็แถมตัวโฟมล้างหน้านี้มาด้วยของแบรนด์เขาโฟมล้างหน้าก็ใช้งานได้ดีแต่นี่ผมจะไม่ได้พูดถึงโฟมล้างหน้านะครับเพราะว่ามันก็ ก็แล้วแต่ผิวคนนะว่าเออจะจะถูกโฉลกกับกับโฟมแบบไหนหรือว่าชอบโฟมแบบไหน นะฮะ เดี๋ยวอันนี้โฟกัสเรื่องนี้เลยนะครับ เจ้าตัวครีมกันแดดเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะฮะ สำหรับครีมกันแดดของเขาเนี่ย เอ่อ เอส พี เอฟ จะอยู่ที่ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะครับ ก็เป็นระดับ เอส พี เอฟ ที่ผมว่าโอเคนะฮะ สามารถ ใช้งานได้ในสภาวะที่มันเป็นพวกกิจกรรม adventure อะไรต่างๆนะฮะ ซึ่งค่อนข้างจะชอบเพราะว่าอย่างที่บอก ไอ้ตัว กันแดดเนี่ยมันหาตัวที่ทำให้หน้าเราไม่แพ้เนี่ยค่อนข้างยาก นะฮะ มาเจอตัวนี้เข้าไปก็แบบชอบเลย แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนะฮะ ปกติครีมกันแดดสีมันจะขาวนะ พอเราเอาไปทาหน้าเราเนี่ย หน้าเราก็จะขาววอก แล้วมันจะดูแบบหน้าลอยๆนะฮะ ซึ่งเจ้าครีมตัวนี้มันจะให้สีตัวเนื้อครีมเป็นสีเบจ พอมันเป็นสีเบจเนี่ยมันก็จะเหมาะกับสีผิวของคนไทย ซึ่งเป็นสีพวกดำแดงนะฮะ อันนี้คิดว่าทางแบรนด์ก็คงน่าจะจะคิดไว้ละ เป็นไซส์ขนาด สามสิบห้ากรัมนะครับ การผลิตก็ผลิตในเมืองไทย เดี๋ยวให้ดูสีครีมก่อนแล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นสีเบจ ตอนนี้ภาพแสงสีที่เห็นก็คือเป็นแสงสีจริงๆนะฮะ ผมเซตไว้ balance กล้องเรียบร้อยแล้ว เจ้าครีมกันแดด ของแบรนด์ BREA มันจะมีปัญหาเดียวเลยก็คือผมจะทะเลาะกับหัวปั๊มของของเจ้านี่บ่อยนะฮะ เพราะว่ามันบางทีบีบไม่ค่อยออกนะครับ ส่วนวิธีการของผมก็คือผมชอบจะถอดมันออกมา แล้วก็ บีบใช้จากขวดโดยตรงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของเนื้อครีมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทาลงบนหน้าเถื่อนๆของผมให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ อันนี้ผมเป็นสาย adventure ขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ จริงๆก็ไม่ได้เป็นคนที่ดูแลผิวหน้าเท่าไหร่นะครับ แต่ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก่อนที่จะออกไปขี่มอเตอร์ไซค์หรือออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านก็คือจะเป็นครีมกันแดดนะครับ ถึงแม้บางทีเราไม่ได้ไม่ได้ทาพวกพวกครีมบำรุงผิวก็ตามนะครับ แต่แต่กันแดดเนี่ยผมว่าควรจะต้องมี นะฮะนี่ เนี่ยอย่างที่บอกไปผมจะทะเลาะกับอีเจ้านี่บ่อยเลย นะฮะไอตัวหัวปั๊มมันนะครับ หัวปั๊มมันจะจะใช้งานยากหน่อย อวิธีการก็ ถอดมาเงี้ย นะครับ ผมจะถอดมาเงี้ยแล้วก็ แล้วก็เอามาป้ายป้ายตรงนิ้วชี้นะครับ นี่ เอามาป้ายตรงนิ้วเพราะว่า หัวปั๊มมันใช้งานยากอพอป้ายตรงนิ้วชี้เสร็จปุ๊บ ก็ค่อยๆถอดหน้า นี่หนวดเครายังไม่ได้โกนนะวันนี้เพิ่งไปขี่มอไซค์มา นี่แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ ที่แบบออกไปขี่มอไซค์บ่อยๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนคุณผู้หญิงก็เหมือนกันนะ อย่างแฟนผมเนี่ยชอบมากเลยเจ้าครีมตัวเนี้ย เพราะว่าใช้แล้วมัน มันหน้ามันไม่แพ้นะฮะ แฟนผมหัวหน้าเขาจะแพ้ง่ายเหมือนกัน นี่นะ อันนี้คือเราทาเป็นแบบผู้ชายผู้ชายนะครับพอดี ผมไม่ได้ ใส่ใจเท่าไหร่ว่าเออมันหน้ามันจะ ย่นหรือไม่ย่น อันนี้อายุผม สามเจ็ดย่างสามแปดแล้วนะฮะ อย่างน้อยขอให้มีครีมกันแดดโดนหน้าก็พอ อ่าอันนี้ปกติต้องทาคอด้วย นะเดี๋ยวลอง ทาเพื่อนๆดูมันก็จะประมาณนี้ นะฮะเห็นไหมฮะ หน้าเราก็จะดูสว่างขึ้นหน่อยนึง แล้วก็พอมันออกไปเจอแสงเนี่ยมันสะท้อนแสงมันทำให้หน้าเรามันไบรท์ไบรท์ขึ้นเยอะเลย นะครับ ก็ ชอบชอบจริงๆเพราะว่า มันไม่แพ้แล้วก็ สีครีมเป็นสีเบจไม่ขาววอก นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าหลังจากที่ใช้ตัวเจ้าตัวกันแดด ของแบรนด์ BREA สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ ก็แนะนำเลยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาครีมกันแดดสักตัวหนึ่งอยู่นะฮะ สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็มีกิจกรรม adventure ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ต้องการสีผิวที่มันทำให้ทาแล้วหน้าเรามันไม่ขาวออกนะฮะผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลย นะมันใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับอันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับแบรนด์อะไรของเขานะครับพอดีว่าใช้แล้วชอบจริงๆนะครับก็เลยนำมาแนะนำก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าฮะสวัสดีครับ